พื้นที่ของ
ตอนนี้มันเป็นอันตลาดนะครับตำรวจมาก
ประเทศกัมพูชาตัวด้านหลังเนี่ยจะเป็นไอ้ บอลค่ายชิโน่เก่านะครับด้านหลัง
เรากับตำรวจด้วยกันนั่นแหละครับ
ที่เห็นได้ว่าพื้นที่ทางเขตบริเวณนี้สิสูงแล้วก็
ไปเกียรติเขาเนี่ย
ทางนั้นเป็นลาบลาบลาบต่ำเลยครับต่ำเหมือน อ่ามีดปาดเลยนะครับ
นานแล้วครับ
แต่นี่พวกภูเขานะครับแต่ว่า
นี่ก็สั่ง
ลักษณะที่เห็นตอนนี้คือ
อยู่อบจปากใต้
ฝนตกครับฟังพุ่น ฝนตกฟังพุ่นแล้วเขาก็มีการทางเฮ็ด
จากสตูลมาปาวิทย์นะครับแฟนเยดินนะเกษียณ
ทางเขามานะครับ อันนี้นะครับ
เกษียณมาเลย
แต่ห้องนี่บ่สามารถเอามอไซค์ขึ้นมาได้นะครับ
มือแรกอ่ะเบิ้งหมอลำมานั้น
เพราะว่า
ไม่ขายทหารอ่ะ
น่าจะเป็นกฎข้อห้ามของเขานะครับ
ได้ไว้แล้ววะ
ว่าด้านนี้
เจอกันหมดแล้ว
อยากให้พี่น้องเบิ่งครับเบิ่งเลยครับนี่
เออ
ไอ้เวิร์ดไอ้นี่เป็นอำเภอของยังของเขา
อืม
อำเภอจองกระสาด
นายก็ไปเสือผมมาจากหันหลังมาแจกลูกน้อง
จังหวัด แม่นบ่พระวิหารบ่ตัวนี้จังหวัดพระวิหารนะครับ
อืมอืม
นะฮะ
บังคับเลย แม่นมาล่ะเออเสื้อผมนะ
ตัวนี้น่าจะเปิดได้สักระยะหนึ่งแล้วก็ปิดโตไปนะครับสำหรับบอลคาสิโนตัวนี้
คาสิโน
เขาเป็นนายเขาเป็นนายเขาเขาเป็นลูกน้องเขาก็เสื้อครับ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 ตามอะไรเนี่ย
ที่น้อยกว่าทางช่องสงามนะครับช่องสงามใหญ่แฮง การ
เอาเอา
เป็นการพนันนะครับ ครับผม